สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูปุ้ยกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยอากาศ วันนี้คุณครูปุ้ยจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องลมค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูปุ้ยมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่องค่ะ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูปุ้ยด้วยนะคะ คำคล้องจองเรื่องอากาศ ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ จะลอยฟูฟ่อง เป่าลูกโป่งเล่น เห็นลูกโป่งพอง น่าเล่นน่าลอง มองชวนเพลิดเพลิน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ จะลอยฟูฟ่อง เป่าลูกโป่งเล่น เห็นลูกโป่งพอง น่าเล่นน่าลอง มองชวนเพลิดเพลิน เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะคำคล้องจองเรื่องอากาศ ในคำคล้องจองก็ได้บอกอยู่แล้วว่าลมก็คืออากาศนั่นเอง ที่ต้องการอะไรคะ ต้องการที่อยู่แล้วเด็กๆเคยเป่าฟองสบู่ไหมคะ เคยเป่าใช่ไหมเป่าฟองสบู่แล้วเป่าไปฟูฟองสบู่ก็จะเป็นลูกกลมๆแล้วก็ลอยได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆเคยเป่าลูกโป่งไหมคะลูกโป่งก็เช่นกันเราเป่าเอาอะไรเข้าไปในลูกโป่งให้ลูกโป่งพองคะ เอาลมหรืออากาศเข้าไปในลูกโป่งให้ลูกโป่งพองกลมขึ้นเป็นรูปร่างต่างๆตามลักษณะของตัวลูกโป่งใช่ไหมคะ ค่ะลมคืออะไรลมคืออะไรนะโอ้เด็กๆเห็นภาพไหมคะต้นไม้โดนลมพัดปลิวฟู่ฟู่เลยลมก็หมายถึงอากาศค่ะที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางในแนวราบเกิดจากการแทนที่ของอากาศเนื่องจากอากาศในบริเวณนั้นน่ะที่ร้อนนะคะอากาศที่ร้อนจะลอยตัวสูงขึ้นค่ะในขณะที่อากาศบริเวณใกล้เคียงหรือรอบๆนะคะอุณหภูมิจะต่ำกว่าค่ะก็จะเคลื่อนที่เข้ามานะคะก็เลยจะเกิดเป็นลมค่ะลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ประเภทของลมนะคะเรามารู้จักประเภทของลมกันนะคะเด็กๆ 1. ลมประจำวันได้แก่ลมบกลมทะเล ซึ่งจะเกิดจากการที่พื้นดินและพื้นน้ำมีความแตกต่างกันค่ะ ในด้านการรับและการคายความร้อน ซึ่งตอนกลางวันพื้นดินจะได้รับความร้อนจากแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะตรงทะเลตรงทรายจะมีความร้อนเด็กๆเคยไปย่ำทรายในตอนกลางวันที่แดดร้อนๆไหมคะทรายก็จะร้อนเราจะรู้สึกร้อนเท้าเลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะทรายจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะทำให้ความกดอากาศเนี่ยต่ำ ส่วนในน้ำทะเลนะคะที่มีการไหลเวียนน้ำทะเลจะมีคลื่นไหลเวียนใช่ไหมคะคือซัดเข้าซัดออกเนี้ยค่ะอุณหภูมิค่ะจะต่ำทำให้ความกดอากาศจะสูงกว่าค่ะจะเกิดลมนะคะจึงเกิดลมพัดจากน้ำทะเลเข้าสู่พื้นดินเรียกว่าลมทะเลค่ะเลยจะทำให้บริเวณชายฝั่งทะเลในเวลากลางวันอากาศจะเย็นสบายค่ะเด็กๆเคยไปทะเลตอนกลางวันไหมคะเด็กๆหันหน้ายืนอยู่บนทรายทรายจะมีความร้อนเราจะร้อนเท้าใช่ไหมคะถ้าเราหันหน้าหาทะเลจะมีลมพัดถูกหน้าเราเป็นลมเย็นๆอ่อนๆนะคะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าลมทะเลค่ะก็คือจะพัดเข้าหาฝั่งค่ะ ค่ะในส่วนตอนกลางคืนนะคะ พื้นดินนะคะจะคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำค่ะทำให้มีอุณหภูมิต่ำความกดอากาศจะสูงกว่าจึงเกิดลมพัดจากพื้นดินนะคะลงสู่พื้นน้ำค่ะเรียกลมนี้ว่าลมบกค่ะ 2. ลมประจำถิ่นได้แก่ลมตะเภาและลมข้าวเบาหรือลมว่าวค่ะ ลมตะเภาเป็นลมประจำถิ่นเป็นลมที่พัดจากทิศใต้ขึ้นไปยังทิศเหนือในช่วงกลางฤดูร้อนโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีค่ะพื้นดินหลังการเก็บเกี่ยวถูกปล่อยให้ว่างเปล่าเพราะมีอุณหภูมิร้อนใช่ไหมคะร้อนก็จะปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเนาะก็จะปล่อยพื้นดินให้ว่างเปล่านะคะทำให้อุณหภูมิค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับพื้นน้ำบริเวณอ่าวไทยค่ะอ่าวไทยก็คือทะเลอ่าวไทยนั่นเองค่ะความกดอากาศจากเหนือนะคะพื้นน้ำจึงสูงกว่าค่ะจึงเกิดกระแสลมพัดจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคกลางตอนล่างหรือพัดจากทิศใต้ขึ้นไปยังทิศเหนือค่ะจะเรียกลมนี้ว่าลมตะเภา เด็กๆพูดตามนะคะลมตะเภา ค่ะส่วนลมว่าวหรือลมเข้าเบานะคะเป็นลมเย็นที่พัดมาจากทางเหนือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะหรือว่าพัดจากเหนือลงใต้นะคะช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะคนจะนิยมเล่นว่าวกันในช่วงนี้ค่ะ 3. ลมประจำฤดูได้แก่ลมมรสุมและลมพายุค่ะ ลมมรสุมเป็นลมที่พัดเปลี่ยนทิศทางไปมาระหว่างผืนดินและผืนน้ำทำให้เกิดฤดูค่ะฤดูร้อนฤดูฝนและก็ฤดูหนาวค่ะ ส่วนลมพายุหมุนเป็นลมที่เกิดจากบริเวณศูนย์กลางที่มีความกดอากาศต่ำส่วนอากาศบริเวณรอบๆจะสูงขึ้นค่ะและพัดเข้าหาศูนย์กลางพายุหมุนจะมีความแรงมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความกดอากาศค่ะในรูปก็เป็นพายุหมุนเห็นไหมคะเด็กๆจะหมุนเร็วมากเลยนะคะ ถ้าพายุหมุนนี้มาโดนบ้านเราหรือ โดนต้นไม้ต้นไม้ก็จะปลิวเห็นไหมคะรถปลิวได้เลยบ้านก็จะถูกพายุหมุนเนี่ยทำลายทำให้เกิดความเสียหายเกิดอันตรายได้ค่ะ ค่ะมาถึงกิจกรรมคุณครูปุ้ยจะชวนเด็กๆทำกิจกรรมเป่าฟองสบู่กันค่ะเด็กๆอุปกรณ์ก็จะมี แก้วน้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะเด็กๆหลอดค่ะ น้ำยาล้างจานหรือว่าครีมอาบน้ำก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเทน้ำเปล่านะคะใส่ลงในแก้วค่ะ แบบนี้นะคะแล้วจะกดน้ำยาล้างจานหรือครีมอาบน้ำกดลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้หลอดคนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันนะคะจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะ จะเกิดเป็นอะไรขึ้นคะเด็กๆเห็นไหมเป็นฟองอากาศแบบนี้เลยเพราะว่าเราเป่าลมหรือเอาอากาศนะคะเข้าไปนะคะ แล้วน้ำยาล้างจานมีสารเคมีที่เราใส่ไปนะคะ แล้วอากาศลมที่เราเป่าไปนะคะจะเข้าไปในช่องว่างค่ะทำให้ฟองอากาศนะคะเจอกับน้ำยาล้างจานหรือครีมอาบน้ำก็จะพองขึ้นค่ะอากาศจะเข้าไปแทนที่แล้วก็จะเป็นลูกกลมๆนะคะเป็นลูกกลมๆเป็นฟองอากาศค่ะ นี่ค่ะ เราจะเป่า นี่แล้วก็จะลอยได้บนอากาศค่ะนี่นะคะอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ นี่จะเกิดเป็นฟองอากาศแบบนี้เลยมีอากาศอยู่ข้างในทำให้ฟองสบู่พองโตขึ้นนะคะนี่ เหมือนกับการเป่าลูกโป่งอะค่ะการเป่าลูกโป่งเราก็เป่าเอาลมเอาอากาศเข้าไปอยู่ในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งพองขึ้นนี่เด็กๆลองทำดูนะคะอยู่ที่บ้านแต่ระวังนะคะเด็กๆอย่าทาน อย่าเอาน้ำที่มีน้ำยาล้างจานหรือว่าครีมอาบน้ำดูดเข้าปากนะคะเพราะว่ารับประทานไม่ได้นะคะเด็กๆลองทำดูนะเราให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายเป็นภาพหรือเป็นคลิปนะคะส่งมาให้ครูปุ้ยดูนะว่าเด็กๆทำแล้วจะเกิดฟองแบบครูปุ้ยไหมแล้วเกิดฟองอากาศเยอะไหมคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอส่งกันเข้ามานะคะ ใบงานกิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆวงกลมภาพสิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้ และระบายสีภาพที่วงกลมให้สวยงามค่ะ อะไรที่จะช่วยเราดับความร้อนคลายความร้อนได้บ้างคะเด็กๆ อะไรนะ พัดอ๋อเด็กๆบอกพัดแล้วก็วงกลมเลยนี่นะคะพัด พัดแล้วก็จะเกิดเป็นลมเย็นๆใช่ไหมคะคลายความร้อนได้อะไรอีกคะ พัดลมพัดลมก็จะทำให้เกิดลมดับความร้อนได้ น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสน้ำแข็งใสนี่เอามาทำอะไรคะเอามาโปะตัว <laughs> อ๋อเอามารับประทานใช่ไหมคะให้ร่างกายได้สดชื่นนะคะแล้วก็คลายความร้อนได้แอร์เด็กๆบอกแอร์วงกลมเลยค่ะแอร์ แอร์ก็เปิดให้ดับร้อนได้แต่ถ้าเราเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเลยอาจจะเปลืองไฟได้นะคะเด็กๆต่อมามีอะไรอีกคะไอศกรีมไอศกรีมรับประทานให้ร่างกายสดชื่นเย็นใช่ไหมคะนี่ก็คือสิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้นะคะและเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพที่เด็กๆวงกลมให้สวยงามนะคะค่ะวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องลมกันไปแล้วนะคะลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่ใช่ไหมคะอากาศที่เคลื่อนที่ก็จะทำให้เกิดลมค่ะแล้วก็มีลมหลายประเภทเลยนะคะเด็กๆงั้นวันนี้คุณครูปุ้ยต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ